ท่านผู้ฟังที่เคารพในธรรมทั้งหลาย ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟัง ธรรมะ เป็นเวลาสามสิบนาที สำหรับธรรมะในวันนี้เนี่ย หลวงพ่อจะพูด อานิสงส์ของการรักษาศีล ข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจลา เวละมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือให้เว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย นี่คือเรียกว่าศีลข้อที่สามก็คือให้เราเว้น ก่อนที่เราจะฟัง อานิสงส์ของการรักษาศีลข้อที่สามนี้เนี่ย หลวงพ่อขอท้าความมาจากข้อที่หนึ่ง คือการรักษาศีลข้อที่หนึ่งดี เกิดมาก็จะเป็นคนที่รูปร่างสดสวย งดงาม รูปร่างแข็งแรงผิวพรรณดีผุดพอง เมื่อรูปร่างดีแข็งแรงแล้วในอายุก็ยืน ถามว่าคนอยากได้อะไร ก็คืออยากได้ทรัพย์สมบัติ ต้องการอยากจะมีทรัพย์มีสมบัติก็ต้องรักษาศีลข้อที่สองทีนี้ ขยับมาหาศีลข้อที่สอง ก็คือการที่ไม่ลักทรัพย์ของผู้อื่น ไม่คดไม่โกงไม่ทุจริตผิดศีลผิดธรรมเบียดบังเอาทรัพย์ของคนอื่น มาเป็นของของตนถึงจะเป็นคนรวย ถึงจะเป็นคนมั่งคนมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหาทรัพย์ได้ง่ายๆและศีลนี้ก็จะนำเราไปสู่มรรคผลนิพพาน ทีนี้ถามว่าคนเราเมื่อมีเงินมากๆแล้วเนี่ย ถามว่าอยากได้อะไร ถ้าถามผู้ชายก็อยากจะได้เมีย มีเงินมากๆเป็นพันๆล้านเนี่ยถามว่าเมียคนเดียวพอไหม ไม่พอแก่ความต้องการ ต้องมีสองคน ก็เงินมันเป็นพันๆล้านเนี่ยสองคนพอไหม ไม่พอ ต้องมีสามคนสี่คนห้าคนมีเก็บเอาไว้ มีซุกซ่อนเอาไว้ เพราะเงินมันมาก ทุกคนก็ปรารถนาอยากจะมีสิ่งเหล่านี้ ถามผู้หญิงว่า ในเมื่อมีเงินเป็นพันๆล้านเนี่ยอยากได้อะไร ปรารถนาตรงกันข้ามก็คืออยากได้ บุรุษ อยากได้สามีดีๆนะ แต่เมื่อมีสามีดีแล้วเนี่ยพอไหม บางคนก็เอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกัน จะพอหรือไม่พอก็ตอบยากเหมือนกันข้อนี้ก็สุดแล้วแต่เราจะเดาเอาเองก็แล้วกันเพราะคนมันมีเนี่ย ด้วยเหตุนี้หลวงพ่อก็จะไม่พูดถึงตรงนี้ แต่ก็พูดไปแล้วนะ เราว่าอานิสงส์ดีกว่า พูดถึงอานิสงส์เนี่ยการรักษาศีลข้อที่สามดีเนี่ยขอให้เราเชื่อพระพุทธเจ้านะอย่าไปเชื่อหลวงพ่อที่กำลังพูดอยู่นี้เนี่ย สิ่งที่จะพูดถึงอานิสงส์นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า หลวงพ่อเป็นแต่เพียงผู้ที่รวบรวม กลั่นกรองออกมาเท่านั้นเองตามเจตนาของพระพุทธเจ้า รักษาศีลข้อที่สามดีแล้วไม่ประพฤติผิด ประเวณี ในลูก ที่มีเจ้าของเขาหวงแหนอยู่คือลูกที่มีพ่อมีแม่ หรือเรียกว่าเขามีพี่ชาย มีน้องชายเนี่ยจะเป็นหญิงก็ได้จะเป็นชายก็ดี หรือเป็นบุคคลที่มีสามีมีภรรยาที่เขายังรักที่เขายังหวงแหนเป็นเจ้าของอยู่เนี่ย ก็คืออย่าไปมีในสิ่งสิ่งเหล่านี้มันผิดศีลข้อนี้ เจตนาหังภิกขเวสีลังวัฏามิ แม้แต่จิตคิดอยากจะมีมันก็ยังผิดศีลทางใจเนี่ย มันก็ยังผิดศีลทางใจเหมือนกันแต่กายยังไม่แสดงออก วาจาก็ยังไม่ได้แสดงออกเนี่ยเรียกว่าศีลทางใจมันไม่เป็นพรหมจรรย์ให้จิตใจไม่โปร่งใส ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ถ้าเรารักษาดีว่ากันในทางดีก่อน เรารักษาได้เรารักษาดี จะส่งผลคือหนึ่งประการที่หนึ่ง คือเรียกว่าจะไม่เป็นคนที่ไม่เดือดร้อน ไม่มีความทุกข์ในเรื่องของความรัก จำให้ดีฟังให้ดีนะข้อนี้สำคัญที่สุดในสังคมเนี่ย คือจะไม่เดือดร้อนจะไม่มีความทุกข์ในเรื่องของความรัก จะมีสามีก็สามีก็เป็นคนดีเป็นที่ถูกอกถูกใจ จะมีภรรยาก็มีภรรยาเป็นคนดีไม่คิดนอกใจ มีลูกก็เป็นลูกที่ดี เรียกว่าเป็นลูกแก้วเป็นแก้วตาดวงใจของพ่อของแม่ สามีแก้ว ภรรยาแก้ว ลูกแก้ว ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยความสุขก็เกิดขึ้นเพราะเรามีทรัพย์มีสมบัติมาแล้วจากข้อที่สอง ที่เรารักษาศีลมาดีเราก็มีความสุขจากสิ่งเหล่านี้ ประการที่สอง เรื่องของครอบครัวเนี่ยจะไม่มีปัญหา จะไม่เดือดร้อนเรื่องที่อยู่ จะอยู่ที่ไหนนอนอยู่ที่ไหนก็มีความสุขตื่นขึ้นมาก็มีความสุขว่าสุขหนอ สุขหนอ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ถ้าหากว่าท่านมีปัญหาเรื่องครอบครัวแล้วเนี่ยให้นึกถึงศีลข้อที่สามนี้มันเป็นกรรมที่ส่งผลมาในอดีต แต่หลวงพ่อจะยังไม่พูดถึง คือจะพูดถึงในส่วนที่ดีเสียก่อน ประการที่สาม ในเมื่อเรารักษาศีลข้อที่สามมาดีแล้วเนี่ย จะไม่เป็นคนอาภัพ ในเรื่องคู่ครอง จะไม่เป็นกระเทย จะไม่มีศัตรูคอยทำร้าย บางท่านบางคนในอาภัพในเรื่องคู่ครอง อาภัพเรื่องทั้งความรัก บางคนก็เป็นกระเทยจะเป็นหญิงก็ไม่ใช่จะเป็นชายก็ไม่เชิงอย่างนี้ เขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่เกิดมาอาภัพบุคคลเกี่ยวกับเรื่องของความรักเรื่องคู่ครองการเป็นอยู่ หาดีก็ไม่ได้ไอ้ที่ได้ก็ไม่ค่อยดี ทั้งๆที่ก็เลือกเอาเอง ประการที่สี่ ในเมื่อเรารักษาศีลข้อที่สี่มาดีแล้วในอดีต ชาติปางก่อนนี่จะทำอะไรก็เปิดเผยแจ่มแจ้งชัดเจนเป็นที่รักของคนทั่วไป ไม่มีใครเขารังเกียจ มีแต่คนที่เขาจะเคารพนับถือนับหน้าถือตา ประการที่ห้า จะไม่พลัดพรากจากคนที่รัก จำเอาไว้ให้ดีนะ หลวงพ่อเคยพูดธรรมะเรื่อง ความรักที่มีกรรมเนี่ย พลัดพรากจากคนที่รัก มีความทุกข์ และก็จะเป็นผู้ที่หาปัจจัยสี่ได้ง่ายๆปัจจัยสี่ก็คือเครื่องนุ่งห่ม อาหารการเป็นการอยู่ที่อยู่ที่อาศัยและก็ยารักษาโรคจะไม่ขาดแคลน ประการที่หกจะเดินทางไปไหน จะเรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่ปิดหน้า เรียกว่าไม่เดินก้มจนคอตก มีท่าทีสง่างามราศีงดงาม ประการที่เจ็ด ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็จะมีความสุขทั้งกายและก็จิตใจ มีความสมหวังมีความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนเองอยากจะได้อยากจะเป็นและอยากจะมี อันนี้คือเรียกว่าคุณงามความดีแห่งการรักษาศีลข้อที่สาม เมื่อรักษาแล้วได้ดีแล้วเนี่ย ธรรมก็เกิดขึ้นจากศีล ที่เรารักษาดีแล้ว เหมือนกับเราจุดเทียนเล่มฝ่ามือเนี่ยจุดศีลให้มันติดเสียก่อนให้มันสว่างดีแล้ว เราจึงค่อยจุดเทียนเล่มซ้ายมือธรรมะมันจะเกิดขึ้นของมันเอง มันก็จะจะสว่างจ้าชีวิตก็จะแจ่มใส จิตใจก็เบิกบาน คือเรียกว่าเรารักษาศีลดีแล้วเนี่ยท่านผู้ฟังที่เคารพในธรรมทุกๆท่าน ธรรมที่จะติดตามมาก็คือเรียกว่าความสันโดษ คำว่าสันโดษคำนี้เนี่ยเรียกว่ายินดีในสิ่งที่ตนได้ พอใจในสิ่งที่ตนมีเนี่ย ความเมตตาความปราณีก็จะเกิดขึ้น มองเห็นทุกคนเหมือนพี่ของเราเหมือนน้องของเรา มองเห็นทุกคนเหมือนแม่ของเราเหมือนพ่อของเราความเมตตาก็จะเกิดขึ้น สำรวมอยู่ในศีล นางวิสาขาเนี่ย มีบุตรถึงยี่สิบคนเนี่ย แสดงว่าความใคร่ก็ยังมีอยู่ แต่เขามีอยู่ในกรอบของการรักษาศีลห้า นางเป็นพระโสดาบันนะ เป็นพระโสดาบันเป็นพระอรหันต์ขั้นต้นเลยนะ เพราะฉะนั้นแต่การที่เรามีครอบมีครัวมีผัวมีเมียเนี่ยแต่อยู่ในกรอบ เราไม่ไปวุ่นวายไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับบุคคลอื่นเนี่ย ไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว เหนือเทวดาแล้ว อาจจะเป็นพระโสดาบันแล้วนะ นี่คือเรียกว่าอานิสงส์ที่มันส่งเราไปสูงในการรักษาศีล ความสันโดษก็จะเกิดขึ้นความเมตตาก็จะเกิดตามมา เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเห็นทุกคนเหมือนพี่เหมือนน้องปลองดองกันเหมือนญาติ ท่านผู้ฟัง เมื่อเราพบกับสีขาวแล้วเราก็พบกับสีดำทีนี้ พบกับสีดำในครึ่งของเวลาสามสิบนาทีเนี่ย หลวงพ่อพยายามพูดธรรมะไป แล้วก็มองดูนาฬิกาไป สิ่งที่เบื่อตัวเราเองเนี่ยเบื่ออยู่อย่างหนึ่ง พอขึ้นต้นในเรื่องเรื่องนี้ท่ามกลางไม่รู้ว่าไปยังไง ที่สุดก็ไม่รู้ไปลงตรงไหนเนี่ยคือไม่อยู่ในเรื่องเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็พูดไปก็พยายามมองดูนาฬิกาไป พูดเกินเวลาไปก็ไม่ดีคนฟังก็เกิดความเบื่อหน่ายจะจบก็ไม่จบจะลงก็ไม่ลง นี่คือเรียกว่าจุดบอดของการเป็นนักพูดเป็นพระนักเทศน์เป็นพระนักปาฐกถานี่คือเรียกว่าพูดไม่ดูเวล่ำเวลา หลวงพ่อนี่คือพยายามดูเวลายกเว้นแต่ธรรมะที่เป็นนิทานเท่านั้นเอง ยกเป็นปุคลาธิฐานอาจจะเกินเวลา เพราะว่า ธรรมะนิทานเนี่ยถ้ามันไม่จบเรื่องเนี่ยมันลงไม่ได้ แต่ธรรมะตามหัวข้อธรรมนี้เนี่ย มันอยู่ที่เราจะรวบลัดตัดให้มันสั้นหรือขยายให้มันยาว หัวข้อธรรมศีลข้อเดียวเนี่ยหลวงพ่อจะอธิบายสักสองชั่วโมงก็ได้สามชั่วโมงก็ได้ ยืดไปให้มันยาวๆไป จะย่อลงให้สั้นๆก็ได้ ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้จะพูดถึงสีขาวแล้วเราไม่พูดถึงสีดำก็จะไม่มีข้อเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นในการที่เราไม่สำรวมในกามคือความใคร่ของตนเอง ไม่สำรวมอยู่ในผัวเดียวเมียเดียวนะ เสร็จแล้วมันประการที่หนึ่งมันก็จะเกิดความทุกข์เกิดความเดือดร้อนเรื่องของความรัก บางทีหลวงพ่อเห็นเนี่ยเขาทุกข์เรื่องครอบครัวเนี่ยเรารู้เลยนะ แต่เราไม่อยากไปซ้ำเติมเขาเท่านั้นเอง ทำไมเขาถึงทุกข์ในเรื่องเรื่องนี้อย่างกันเนี่ย ก็พอจะเดาออกว่า ผลกรรมที่เคยสร้างเคยทำมานะ จะเป็นในชาติปัจจุบันก็ดีจะเป็นในชาติปางก่อนก็ดีเหลือที่จะเดาได้เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ แต่รู้ว่าดูผลแล้วก็สาวลงไปหาเหตุว่าจะต้องผิดศีลข้อนี้แน่นอน จะเป็นตอนไหนเมื่อไหร่เราก็ไม่สามารถที่จะเดาได้ เดือดร้อนเรื่องของความรัก มีความรักมักจะไม่ค่อยถาวร ได้สามีก็เป็นคนที่ไม่ดี ถามว่าไม่ดีอย่างไรเนี่ยหลวงพ่อก็จะไม่พูดถึงทุกคนรู้ทุกคนเข้าใจ คือพูดถึงความไม่ดีของบุคคลอื่นเนี่ยคือไม่อยากจะพูดถึง ทุกคนดีเดียวกันทุกคนนะเกิดมาแล้วเขาก็เป็นคนดีของเขา เกิดมาแล้วเนี่ยพอได้ภรรยาก็ได้ภรรยาที่ไม่ดี ไอ้คำว่าภรรยาไม่ดีไม่ดีอย่างไรเนี่ย ทุกคนพอที่จะเข้าใจ อยู่ด้วยกันไปมันก็เป็นคู่กรรมคู่เวรกัน ความคิดมันไม่ลงรอยกัน ทิฏฐิสามัญญาตาความเห็นมันไม่ตรงกัน ศีลสามัญญาตาการรักษาศีลมันก็ไม่เหมือนกันนะมันไม่ไปด้วยกัน คนหนึ่งรักษาศีลอีกคนหนึ่งไม่รักษาเนี่ยถามว่ามันมีความสุขหรือมีความทุกข์ ท่านผู้ฟังเดาเอาเองก็พอจะเข้าใจนะ คนหนึ่งรักษาศีลคนหนึ่งไม่รักษา คนหนึ่งมีสติมีปัญญาอีกคนหนึ่งโง่เขลา พูดไปแล้วไม่เข้าใจเหตุผลกันก็เถียงกันทะเลาะกัน ถามว่ามีความสุขและมีความทุกข์ก็พอจะเดากันออก จาคะสามัญญตาเนี่ยมีการบริจาคทานไม่เสมอกัน อยากจะได้คนรวยก็เลยไปเจอเอาคนจนเนี่ย นี่คือเรียกว่าผลกรรมแห่งอดีต เอาลูกเกิดมาก็เป็นลูกกรรมลูกเวรอีกทีนึง บอกก็ไม่ได้สอนก็ไม่ได้ ลูกก็ลูกของเราเราก็เลี้ยงดูมาด้วยตนเอง ป้อนข้าวอาบน้ำ เช็ดทวารหนักเช็ดทวารเบากอดแอบไว้แนบอกจูบแล้วก็จูบอีกด้วยความรัก แต่พอโตขึ้นมาแล้วนะมันบอกมันไม่ได้สอนมันไม่ได้ ถามว่ามันเป็นอะไร บางคนก็มานั่งน้ำตาไหลเราก็ไม่รู้จะว่ายังไง ต้องการอยากจะให้หลวงพ่อแก้ เวรแก้กรรมว่าฉันลูกของฉันเป็นคนเลว ฉันบอกไม่ได้ฉันสอนไม่ได้ ไปเสียแต่เงินให้คนอื่น เรียกว่าเสียให้คนอื่นในการทำพิธีกรรมต่างๆต้องการอยากจะให้ลูกเป็นคนดีกันนะ โอ้มันแก้ยากไปแก้กรรมแก้เวรนะ พอเราบอกให้ปฏิบัติเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจกับเรากันนะ เขาไม่เข้าใจ ด้วยเหตุนี้ก็คือกรรม มุนาวตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมของแต่ละบุคคลไป การรักษาศีลข้อที่สามมาไม่ดีเนี่ยครอบครัวจะมีแต่ปัญหา การที่ครอบครัวมีปัญหาเนี่ย ทุกวันนี้มันสูงมากทีเดียว ไม่เฉพาะที่ครอบครัวที่เขามีความจนด้วยเงินทองนะเป็นบางครั้งในครอบครัวที่เขาอดอยากยากจนเนี่ยเขาอาจจะมีความสุข ในการเป็นการอยู่ก็ได้ เพราะเขาเข้าใจกัน แต่ครอบครัวที่เป็นคนมีเนี่ยหรือเป็นครอบครัวข้าราชการบางทีเห็นแล้วก็น่าสงสารเขาเหมือนกันนะ ครอบครัวของข้าราชการเนี่ย คือเรียกว่าสามีเข้าไปอยู่เอาอีกหัวเมืองหนึ่ง ไปอยู่อีกภาคภาคหนึ่ง ภรรยาก็เป็นข้าราชการก็ไปอยู่อีกที่ที่หนึ่งอย่างนี้เห็นแล้วก็น่าสงสารเขาเหมือนกัน ครอบครัวข้าราชการเนี่ย ในเมื่อความใกล้ใกล้ชิดมันไปเกิดขึ้นตรงไหนเนี่ยไอ้คำว่าคนเนี่ยไม่ใช่พระอรหันต์ ปัญหาสิ่งเหล่านี้มันก็มักจะเกิดขึ้นได้ เพราะมันมีช่องว่าง เป็นข้าราชการสามีไปอยู่จังหวัดหนึ่งภรรยาไปอยู่จังหวัดหนึ่งเนี่ย ทุกวันนี้มักจะเกิดปัญหาในช่องว่าง ในระหว่างการเป็นการอยู่ มีเงินแต่ก็มีความทุกข์ บางคนก็พูดว่าอยู่เพื่อลูกเท่านั้นเองอย่างนี้เห็นแล้วก็น่าสงสาร คือเรียกว่าอยู่เพื่อลูกพอลูกได้เห็นหน้า พอลูกได้เรียกว่าพ่อ พอลูกได้เรียกว่าแม่เท่านั้นเอง แต่ภายในจริงๆแล้วนะมันมีแต่ความเศร้า การเป็นการอยู่ เพราะความไม่เข้าใจกันเขาเรียกว่าปัญหาครอบครัว ถามว่ามันเป็นอะไรก็มันเป็นกรรมไงนะ กัมมุนาวัตติโลโกตามที่ได้กล่าวมาแล้ว นอนก็หาความสุขไม่ได้ในระหว่างสามีภรรยา ตื่นขึ้นมาก็หาความสุขไม่ได้ คือเรียกว่ามันมีแต่ความทุกข์ความขมขื่นเท่านั้นเอง เสร็จแล้วก็ บางคนเกิดมาเนี่ยเป็นคนอาภัพ ไม่มีคู่หาคู่ก็ยากกับเขา ไม่มีคู่ คือการไม่มีคู่นี้เนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ไปมีขี้ก็บวชมาเป็นพระอย่างลักษณะอย่างนี้ไม่ต้องไปมีคู่ที่ไหนมันก็ไม่เห็นเป็นอะไรกันนะ แต่แท้ที่จริงแล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดอย่างนี้ บางคนก็เป็นกระเทยจะว่าหญิงก็ไม่ใช่จะว่าชายก็ไม่เชิงนะกันนะ และก็มีศัตรู คอยเบียดคอยบังคอยทำร้ายอยู่เสมอ ทำให้ครอบครัวมีปัญหามีความทุกข์มีมือที่สามแทรกเข้ามาก็มีลักษณะอย่างนี้ และการที่เราไม่รักษาศีลเนี่ย ข้อที่สามเนี่ยมักจะมีความพลัดพรากจากคนที่รัก เหมือนนางปตาจลา ที่มีความรัก รักแล้วก็มีความซื่อสัตย์ ต่อสามีของตนเอง และสามีก็มีความซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตนเอง ในที่สุด สามีก็มาตายเอาอายุสามสิบกว่าปีกันนะ ต่อหน้าต่อตาเพราะว่าถูกงูกัดตาย ไปฟังธรรมะเรื่องความรักที่มีกรรมเนี่ยเราถึงจะเข้าใจ และก็อุ้มลูกคนหนึ่งอุ้มคนจูงคนเดินไปข้ามแม่น้ำ อ่อนเพลียข้าวก็ไม่ได้กิน เสร็จแล้วก็เกรงว่าน้ำมันกำลังไหลเชี่ยวอยู่จะอุ้มไปทั้งสองคนก็จะไม่มีกำลังพอ ก็เลยให้ลูกคนใหญ่ยืนอยู่ฝั่งนี้ เอาลูกคนเล็กไปก่อนไปก็ไปปูผ้าให้นอนอยู่บนกลางทราย แล้วก็กลับมารับลูกคนโต เหยี่ยวใหญ่ก็มาโฉบเอาลูกคนเล็กไป บินขึ้นไป หายวับไปกับตา ลูกคนโตก็เดินมาแม่พระคงคาก็อ้าแขนรับตายไปต่อหน้าต่อตานะ โอ้บางทีหลวงพ่อพูดไปแล้วก็ยังน้ำตาไหลนะ พูดถึงความรักที่มันพลัดพรากจากกันในช่วงเวลากระชั้นชิดกันเนี่ย ดูแล้วก็น่าสงสารเหมือนกันเป็นบางครั้งก็อดน้ำตาไหลไม่ได้ ให้เราได้ไปฟังดู หรือใครอยากจะได้ ในเมื่อ ฟังอยู่ในสถานีวิทยุกระจายเสียง ของพระพุทธคุณเนี่ยจะโทรศัพท์มาขอก็ได้ ซีดีธรรมะในเรื่องนี้เนี่ยเขาก็จะแจกให้ฟรี หลวงพ่อก็เคยบอกเบอร์โทรศัพท์ไปบ้างแล้วเป็นบางส่วนแจกฟรี แต่แจกคนละหนึ่งเรื่อง หนังสือทำวัดสวดมนต์ก็แจกฟรีคนละหนึ่งเล่มแต่ต้องนำเอาไปสวดนะ ขอไปแล้วก็เอาไปเก็บไว้เฉยๆนี่ไม่คือไม่ต้องขอ เอาละมันก็หมดเวลาลงตรงนี้ เพราะฉะนั้นแหละการที่เราท่านทั้งหลายเนี่ยทำไมถึงต้องพลัดพรากจากคนรัก เนื่องจากว่าเรารักษาศีลมาในชาติปางก่อนนะไม่ดี เกิดมาในชาตินี้ก็มีแต่ความทุกข์เรื่องของความรัก และก็จะอยู่ที่ไหนก็หาความสุขกายสบายใจก็ไม่ได้มีแต่คนเบียดเบียน คิดอะไรก็ไม่ค่อยจะสมหวัง ตามความมุ่งมา่ปรารถนา ในส่วนเวลาเหลือเพียงเล็กน้อย ก่อนที่จะจบหลวงพ่อก็ขอทบทวนอานิสงส์ของการรักษาศีล อาจจะมีท่านผู้ฟังเนี่ยมาเข้าหุ้นส่วนกัน หุ้นส่วนในการรักษาศีลเนี่ย เกิดชาติหน้าต่อไปจะได้หายทุกข์หายโศก ประการที่หนึ่งกาเมสุมิจฉาจลาเวรมณีละเว้นจากการประพฤติผิดในกามได้แล้วประการที่หนึ่งจะไม่เดือดร้อน ไม่มีความทุกข์ในเรื่องของความรัก ได้สามีก็เป็นคนดีได้ภรรยาก็เป็นคนดีมีลูกมีเต้าก็แก้วตาดวงใจของพ่อแม่ ประการที่สองเรื่องของครอบครัวจะไม่มีปัญหาไม่มีความเดือดร้อน เรื่องที่อยู่ที่อาศัยนอนก็เป็นสุขตื่นขึ้นมาก็เป็นสุข เพราะว่าเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรคู่ใจกันได้คนที่รู้ใจกัน ประการที่สามเนี่ยจะไม่เป็นคนที่อาภัพคู่ครอง จะไม่เกิดมาเป็นกระเทยจะไม่มีศัตรูคอยทำลาย ประการที่สี่จะทำอะไรก็มักจะเปิดเผยแจ่มแจ้งชัดเจน เป็นที่รักของคนทั่วไปไม่มีใครเขารังเกียจ ประการที่ห้าจะไม่พลัดพรากจากคนรัก จะหาปัจจัยสี่ก็จะหาได้ง่าย ประการที่หกนี่ เดินไปที่ไหนก็จะมีความสง่าราศีงดงาม เรียกว่าเดินเคียงคู่กันไป ประคองแขนกันไปนะ ดูแล้วมันเกิดความสวยงามคนที่มีความรัก ประการสุดท้ายเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนก็จะมีแต่ความสุขกายและมีแต่ความสุขใจ มีความสมหวังดังที่ทุกคนปรารถนาอยากจะได้อยากจะเป็นด้วยกันทุกท่าน ทุกคนเทอญขอเจริญธรรม